สวัสดีครับ ส่องคมหัวออมบานมื้อนี้พาเบิ่ง ให้อาหารไก่ยามแลงครับ มีทั้งเป็ดทั้งไก่ครับ ปกติสิให้อาหารแยกกันครับ เป็ดกับไก่ แต่ว่ามื้อนี้นี่ เป็ดอยากสิดื้อแหน่ บ่ทันได้เอาอาหารไปให้เป็ด เอามาให้ไก่ก่อน เป็ดก็เลยลุมมา อ่า มาลุมกินก่อน ไก่ก็เลยย้านเป็ดก็ กินน้อยกว่าครับ พุ่นละเป็ดอิ่มพุ่นละคือมันสิเข้ามาอีกเทื่อหนึ่ง ครับ ก็ มีแม่ลูกอ่อน นำหลายแม่อยู่ครับ ตอนนี้สามสี่แม่ อ่า แม่ลูกอ่อน เหตุผลที่ให้เลี้ยง อืม ย้อนว่า อ่า ตอนนี้ก็ มีไก่แม่ไอ้ไก่ลูกอื่นมา มาอยู่นำ แต่ว่าอาการ ตาบวมก็เซาแล้วครับ ก็อยู่นำแม่ได้ อยู่รวมกันกับตัวอื่นได้ ที่แรกผม เอาให้อยู่นำกันแล้ว ติด หวัดตาบวมหน้าบวมนำกัน ก็เลย จำเป็นต้องให้แม่มันเลี้ยงเองก่อนบัดนี้ ตอนแรกนี่แยกแม่แยกลูก รุ่นนี้มี ไก่แม่ลูกอ่อนสี่แม่ ก็เลย แยกออก ให้อยู่แต่นำ ลูก บ่ได้เอาไปขังรวมกัน ครับ ไก่ตัวผู้ก็มีอยู่เจ็ดตัวครับ ไก่อกเจ็ดตัว ไก่บ้านแม่พันธุ์ตอนนี้ก็ยี่สิบแปดตัว ส่วนไก่ไข่ ไก่ไข่ก็มีอยู่ สิบเจ็ดตัวครับ สิบเจ็ดตัว ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไก่น้อยอีกครับ อ่า ตัวนี้รุ่นใหญ่ รุ่นน้อยที่ขังแยกไว้ก็ ตายแน่เหลือแน่ แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังมีแน่อยู่ <laughs> กินอิ่ม ผมให้อาหารให้ห้ำเลย อ่า กิน ทั้งห้ำทั้งข้าวปลาย ก็แข็งแรงดีอยู่ครับ ตอนนี้ ตอนนี้เซาขังแล้ว ให้กินยามเช้าหากินเองธรรมชาติแล้วตอนนี้ ก็อายุได้สามอาทิตย์ครับ ก็ยามกลางเว็นก็สิได้รุ่นนี้แหละ เป็นพี่เลี้ยง พาน้องย่างหากิน ตาม ทั่วไปก็รอ ยามแลงก็ สิมาเกลืออาหารอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ก็ หวัดหน้าบวมอาการเริ่มดีขึ้นแล้วครับ จากที่ผมเอา ยาหยอดตา แล้วก็ เสร็จแอลกอฮอล์น้ำแน่ ครับ ก็ ดีขึ้น แต่ยังมีตาเปียกแน่อยู่ แต่ว่าเริ่มเริ่มแห้งละ แม่ลูกอ่อนก็ ให้เลี้ยงควบกันหลายแม่ ตอนแรกเอามาใส่นำกันไว้หลายโต ก็ อยู่ได้หรือเอาแม่หนึ่งใส่ซุ่ม อยู่ต้องปุ่นให้กินเข้าไปกินอาหาร ยามกลางเว็นก็หากินธรรมศาสตร์เคลียร์หากินเอง ตอนนี้ปล่อยเลยล่ะครับบ่ได้ เลี้ยงเป็นหลักถ้าเกลืออาหารยามแลงเทื่อเดียว ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ ตอนแรกเลี้ยงขังแล้ว พอติดเชื้อติดหยัง เป็นหวัดเป็น โรคมันสามารถติดต่อได้กันง่าย ตอนนี้มันก็นอนนำกันอยู่แต่ว่าเขาก็สิแยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม โดยที่มี ตัวเลี้ยงนี่แหละ ตัวพี่นี่แหละพาแยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก็สินอน นอนแต่ละมุมแต่ละที่บางหม้องก็หานอนในเหง้าหมากบางหม้องก็ เข้ามานอนในคอก บางโตก็นอนใน คุ้มข้างๆผมก็ ให้มันนอนตามธรรมชาติไปเลย ครับอันนี้ก็คือ ลักษณะของ การเลี้ยงไก่แบบปล่อยครับ เพื่อที่ บ่ให้ไก่แออัดกันแรง ก็ช่วงนี้ก็เลยให้ แม่เลี้ยงไปก่อนครับบ่บ่แยก ก็อาจสิเฮ็ดให้ผลผลิตช้าแหน่ เพราะว่าถ้าเราแยกออกปั๊บ ไก่สิติดโตเถิกไวแล้วก็ให้ไข่ในรอบใหม่ไวแต่ตัวนี้ก็ช้าแต่ว่าเฮ็ดให้อัตราการตายน้อยลง แล้วก็ ไก่ใหญ่ไว นะครับ ครับก็ ข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างนะครับ ถ้าเราคัดแยกไก่ออกได้ ไก่สิบ่ค่อยแข็งแรง แต่ว่าสามารถให้ ผลผลิตไว สำหรับคนที่ บ่ค่อยได้เลี้ยง อาจสิ คัดเพื่อเฮ็ดลูกขายอย่างเดียวก็เหมาะสำหรับที่สิคัดลูกน้อยออกครับ แล้วก็ เลี้ยงได้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ขาย ขายลูกตัวน้อยเลย แต่ถ้าแม่นว่าสิเลี้ยงเองเจ้าของก็ ให้แม่เป็นตัวเลี้ยงจักระยะหนึ่งก่อนครับบ่ต้องเร่งผลผลิตปานใด บ่ต้องเร่งปริมาณแต่เร่งที่คุณภาพหลายกว่าครับ ครับก็ เอาไว้ให้เปรียบเทียบเบิ่งครับ แนะนำ เพื่อเป็นแนวทางของแต่ละคนก็แล้วแต่ เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ก็ เอามาแชร์ประสบการณ์เพียงส่ำนี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ